อมโจรคิดมาแล้วครับผม
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
まもなくショーを開演したいと思います。ごゆるりとお楽しみください。
โอ้โห สุดยอด อันนี้ skin ของวี
ทีมตรงข้าม
ไอ พี สิบครับผม มี วี สิบสองคนในทีม rank Commander V ครับ ความจริงผมได้ท่าเต้นมาด้วยแล้วนะ แต่ผมไม่ได้เปิด
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
โอ้โห เท่ๆเลย
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
สวยงามมาก โอ้ยจินนาป้า นี่ เพน เมกุมิน วี สิบเขาไม่ธรรมดาอยู่แล้ว ไม่ธรรมดาครับ ไม่ธรรมดา
เหลืออีกสิบวินาที
ผมว่าตอนนี้ผมอาจจะแพ้นะ อืม skin สวยเกินอะไรเงี้ย skin สวยเกินแพ้เลยอะไรเงี้ย มีความเป็นไปได้ แต่ผมพยายามจะตั้งใจเล่นนะ
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
ยินดีต้อนรับสู่ ROV นี่ โอ้โห
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
พวกผมต้องเอา first blood ให้ทีมแล้วแหละ
泥棒は誰しも怪盗紳士の大ファン。
ปะเขากิ้งยิงคลิปไปก่อน
なるほど。じゃあ分かっててこっちの出方を伺ってたのか。残念ですが。
เครื่องกระตุก เอฟเฟกต์อลังการเกิน
ピンポーン。
อืมไพ่นี่ก็ดูยากเหมือนกันนะเนี่ย
残念ですが。ああいう仕掛けのものはこっちの方が専門なんでね。
อืมเพื่อนมาแล้วเข้าเลยนะไวโอ สุดยอดไปเลย
同じマジックを二度繰り返してはならない。
โอ้กระตุกกระตุก
残念ですが。
โอ้กระตุกกระตุก frame rate ร่วง
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
残念ですが。まだまだこれから。
โอ้ frame rate ร่วง frame rate ร่วงอ๋อ frame rate ร่วงอ๋อ
残念ですが。
อ้าวเน็ตก็ร่วงเน็ตก็ร่วง
つまんねえぜ。
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
โอ้ย
不可能はないってことをな。
ไม่ไหวว่ะ โทรศัพท์ไม่ไหวโทรศัพท์ไม่ไหวมันร่ำร้องโทรศัพท์มันร่ำร้อง
今回は売られた喧嘩を買っただけだからな。残念ですが。泥棒は誰しも怪盗紳士の大ファン。
An ally has been defeated. ป้อมเลนมังกรของเรา
โอ้โหโอ้โห
ถูกโจมตี Defeated.
ป่าเป็นจินาเนาะช่วยไม่ได้
ระวังพุ่มไม้ด้วย
นี่ป่าลงมาแล้ว
なるほど。じゃあ分かっててこっちの出方を伺ってたのか。
อาจจะเป็นเพราะบันทึกหลายอย่างก็ได้ยินดีต้อนรับเข้าสู่เอาไว้โทรศัพท์ผมเก่าแล้ว
同じマジックを二度繰り返してはならない。
โอ้เฮ้ย เฮ้ยเราข้ามหินเลย
กำลังถูกส่งออกไป
อุ้ย
An ally has been defeated.
อุ้ย หินออกจะหนาล็อกได้ไง
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
残念ですが。
An enemy has been defeated. Double kill.
ต้องคุ้มเสี่ยง ต้องคุ้มเสี่ยง
You have defeated an enemy. An enemy has been defeated.
สวย ตายสี่แบบนี้เหลือแค่ป่า
skill item พร้อมแล้ว
กลับดีกว่า
残念ですが。
Your team has destroyed a tower. You have
เอ อ แล้วป่ากลัวอะไรอ่ะ เมื่อกี้ป่าช่วยผมต่อแต่มันก็หนีแล้ว โอ้ยเลือดเต็มเลยสัตว์ โอ้ชิปกดห้อง ได้ เนี่ยทำไมป่ากัก
Onslaught.
skill จังเลย ไม่ตีป้อมด้วย
この怪盗キッドに不可能はないってことをな。
กระตุกกระตุกโอ้ยกระตุกกระตุกเฟรมตกเฟรมตกโอ้ย
Your team has destroyed a tower.
โทรโทรศัพท์ผมแปลกอย่างหนึ่ง ยิงแบตน้อย ประสิทธิภาพโทรศัพท์ยิ่งลดลง ไม่รู้เพราะอะไรมันถึงลดลง
ああいう資格のものはこっちの方が専門なんでね。
Your team has destroyed a tower. You have defeated an enemy. ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
残念ですが、
Double kill.
สวยงาม
を二度繰り返してはならない。残念
An enemy has been defeated.
สวยงาม
残念ですが。
เหมือนมีคนหลุดมาทางผมโอเคไม่มี
Double kill.
โอ้เวเลสเกิดแล้ว
โจมตีป้อมศัตรูเลย
残念ですが。
Ultimate. Bloodbath. Your team has destroyed a tower.
ผมอยากให้ skill หนึ่งมันตีป้อมได้ด้วย
ポーカーフェイスを忘れるな、だろ。
ไฮเตะ โอ้ผุใช้ไปแล้วแย่จังเลย เนี่ยไฮเตะไม่ควรกด skill หนึ่งแบบปล่อยๆอย่างนี้นะ
Your team has destroyed a tower.
ต้องตีก่อน ต้องตีก่อน
なるほど。
แล้วค่อยปล่อย skill
じゃあ分かっててこっちの出方を伺う。
แต่ถ้ามันแบบจำเป็นจริงๆ
じゃあな。
ก็ปล่อยไปก่อนได้เลย เพราะเราอาจจะไม่มีจังหวะตีจริงๆ
残念か。
Slayer has been defeated.
は誰しも怪盗紳士の大ファン。
พุ่ง skill สองเพิ่ม damage ครับ
残念ですが。
อ๋อกระตุกกระตุกอ้อ อ้อไม่น่าโทรศัพท์ฉัน
An ally has been defeated. An enemy has been defeated. Dominating. Shut down. Ultimate. Double kill.
ก็ยังจะได้คิวเนาะ <laughs>
Your team has destroyed a tower.
ตายห้า
Triple kill.
じゃあな。
Ace.
ป่าเขาเกิด
Your team has destroyed a tower.
じゃあ分かっててこっちの出方を伺ってたの。
Your team has destroyed a tower.
โอ้ โอ้
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
Shut down.
อืมต้นไม้เกี่ยวหมดนะต้นไม้เกี่ยวหมดนะช็อตนี้
Shut down. Shut down.
เฮ้ยเพนกระโดดเข้าไปทำไม เฮ้ยเพนทำอะไรอะเพน
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เพนทำอะไร ไปกันครับ
不可能はないってことをな。
Dark Slayer has been defeated.
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
An ally has been defeated.
เฮ้ย
じゃあな。残念ですが。
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ว้าโดนล็อกต้นไม้ก็ไม่เข้าให้เมื่อกี้ เพราะว่าจินนาสู้ได้นะเพราะจินนามีตัดเลือด นี่คารีมันคารี มันตายแล้วนะดู
An enemy has been defeated.
เฮ้ยต้นไม้ออกมาไกลจังอะ
Your tower has been destroyed.
นี่คือกะไม่ช่วยป่าละต้นไม้คือกะแบบเอ้ยป่าตายเว้ยอย่างเงี้ย มาแล้วเพน
An enemy has been defeated.
มาโอ้โห
Double kill.
มีป้ายสังหารด้วยไม่ธรรมดาจริงๆอุ้ยไม่มีคลิปนะ
ป้อมศัตรูแตกแล้ว super creep จะถูกปล่อยมายังเลนกลาง
Destroyed a tower.
ตายไปหนึ่ง
An enemy has been defeated.
今回は売られた喧嘩を買っただけ だからな。
An ally has been defeated. An ally has been defeated. Aced.
じゃあな。
กระตุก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 โทรศัพท์จะระเบิด
すまんね。
Your tower has been destroyed.
なるほど。じゃあ分かっててこっちの出方を伺ってたのか。残念ですが。
残念ですが。
An ally has been defeated.
残念ですが。ああいう仕掛けのものはこっちの方が専門なんでね。残念ですが。
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
残念ですが。
เรื่องหายเตะปา skill หนึ่งในควรเคลื่อนที่ไปข้างหน้า ควรปาแล้วถอยหลังมาแบบนี้
この怪盗キッドに不可能はないってことをな。
ท่านแน่เน้นกูซะด้วย
Defeated. Double kill.
แล้วทำไมมันไม่รับต้นไม้วะ
Enemy
โอ้โห
Enemy has been defeated.
เฮ้ย เทนจบบ้านแล้วไม่ต้องกลัวชนะแล้วเนี่ย นี่ พ่อหนุ่มเมกุมินของเราจบบ้านเป็นที่เรียบร้อยเลยครับผม
Onslaught.
สวยงาม พร้อมเพรียงนะครับ สวยงามจริงๆสวยงามมากๆ อืมชนะ เอ็ม วี พี โอ้โห สวยงามครับ ขึ้นไปอีกหนึ่งดาวแบบฟรีๆ ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย